มาไหว้หม่องนี้อีกค่ะ ปู่ย่าตายาย ลูกหลานมาไหว้ช้าเนาะค่ะเนาะ ปีนี้ค่ะ ยังยากนำแม่เพิ่นป่วยอยู่ค่ะเนาะ เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็มาอยู่ค่ะ มาไหว้ปู่ย่าตายายอยู่เด้อ สาธุ ลูกหลานมาไหว้ปู่ย่าตายายเด้อ อีกมุมหนึ่งของนาเนาะค่ะเนาะค่ะ อีกมุมหนึ่งของนาเนาะ เคยมาไหว้คู่ปีค่ะ แต่ปีนี้มาไหว้ช้าเนาะ ยากนำแม่เพิ่นป่วยค่ะ วันนี้วันดีค่ะ ออกเข้าพรรษาเนาะค่ะเนาะ ลูกหลานมาไหว้ปู่ย่าตายายเด้อ ขอให้มารับของไหว้จากลูกจากหลาน ให้ดูแลไฮ่นาผาทาง เพิ่นท่องเที่ยว เพิ่นย่าง ทางเพิ่นย่างเพิ่นเที่ยวแถวนี้ค่ะ ก็มาให้มาอยู่นำมากินนำกันนี่แหละค่ะ บ่ได้เจาะจงว่าให้ไผแน่เนาะค่ะเนาะ ก็มาอยู่มากินมาแบ่งกันกินนี่แหละเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มาเด้อปู่ย่าตายาย มากินนำกันเด้อจ้า ลูกหลานเอาของมาไหว้เด้อ ให้ดูแลไฮ่นาผาทาง อย่าให้น้ำท่วม อย่าให้มันแล้ง อย่าให้คันแทขาดหลายเด้อ เป็นดอนค่ะพี่น้องค่ะ นี่ เป็นดอนอัน หัวไฮ่ปลายนาเนาะค่ะเนาะ เป็นดอนค่ะ เป็นดอนเนาะ หัวไฮ่ปลายนาเฮาค่ะ เป็นค่ะ เคยมาไหว้คู่ปีค่ะ มาไหว้คู่ปีเนาะ ไม่ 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 อันนั้น อยู่ที่เดียวกันนี่แหละ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า